The MATTER what matters to you.
The MATTER RECAP สรุปข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
The MATTER RECAP ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบบสาธารณสุขที่เหมือนทอดทิ้งผู้ป่วย covid-19 โทรศัพท์สายด่วนที่โทรไม่ติด เตียงผู้ป่วยที่อ้างว่าว่างแต่เหมือนไม่มีอยู่จริง ความสูญเสียของนักกีฬา อีสปอร์ต ที่สะท้อนปัญหาของระบบการช่วยเหลือประชาชน The Matter ได้สรุปรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา กุลทรัพย์วัฒนผล หรือ อัพ วี จี บี อดีตนักกีฬา อีสปอร์ต อายุ สามสิบสี่ ปี ได้จากไปด้วยโรค covid-19 โดยระหว่างที่เขารู้ตัวว่าได้รับเชื้อ เขาได้พยายามติดต่อหาโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว อย่างไรก็ตาม กว่าที่เขาจะได้เข้ารักษา เชื้อไวรัสก็ลามลงไปจนถึงปอดเขา ก่อนที่จะเสียชีวิตเพียง สอง วันหลังเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล วันที่ สิบสาม เมษายน กุลทรัพย์เริ่มกักตัวอยู่บ้านเป็นวันแรก หลังจากทราบข่าวว่าเพื่อนที่ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันมีความเสี่ยง เนื่องจากทำงานเป็นดีเจ อยู่ในร้านย่านทองหล่อ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน เขาได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่ากักตัวเองมา ห้า วันแล้ว โควต้าตรวจแถวบ้านก็ไม่มี สายด่วนก็โทรไม่ติด จนใกล้จะหายเองอยู่แล้ว ซึ่งช่วงนั้นตรงกับช่วงที่มีข่าวว่ามีผู้เข้ารับการตรวจ covid-19 ที่โรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก จนโรงพยาบาลต้องปฏิเสธผู้เข้ารับการตรวจ วันที่ ยี่สิบ เมษายน เขาได้ไลฟ์ผ่าน Facebook ตัวเอง คาดว่าตัวเองน่าจะติดเชื้อไวรัส เพราะมีอาการแสบคอตัวร้อนกินข้าวไม่ลง เดินไปห้องน้ำไม่ไหว ติดต่อโรงพยาบาลรอบบ้านตัวเองก็ไม่สำเร็จ ลองติดต่อไปที่โรงพยาบาลสนามเพื่อขอให้ส่งรถมารับ ทางนั้นก็บอกว่าเขาจำเป็นต้องมีผลตรวจยืนยันก่อนว่าป่วยจริง ซึ่งเขาก็พูดในไลฟ์ว่าประเด็นคือเมื่อมีอาการแบบนี้จะออกไปตรวจได้อย่างไร วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เขาได้เข้ารับการตรวจแอดมิทที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านเกษตร โดยตรวจพบว่าเชื้อได้ลงปอดไปแล้ว จึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน กุลทรัพย์ถูกพาตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนื่องจากไม่สามารถหายใจเองได้ และเชื้อได้กินเนื้อปอดไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ วันเดียวกันนั้นเองเวลาราว ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที แพทย์ได้ปั๊มหัวใจกุลทรัพย์ หลังจากนั้นในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ หรือ ห้าทุ่มครึ่ง กุลทรัพย์ได้เสียชีวิตลง หลังจากเขาเสียชีวิตได้มีเพื่อนคนหนึ่งโพสต์ถึงกรณีของกุลทรัพย์ว่าสาเหตุที่อาการทรุดหนัก เพราะเจ้าตัวมีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่อยากเรียกแกร็บหรือแท็กซี่เพราะกลัวคนอื่นติด แต่ขับรถเองก็ไม่ไหว จึงทำได้เพียงแค่รักษาตัวอยู่บ้าน และโทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่ให้มารับ รายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ที่ออกอากาศวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ได้ติดต่อพูดคุยกับเพื่อนของกุลทรัพย์คนหนึ่ง ซึ่งเล่าว่าเขาได้ช่วยกุลทรัพย์ติดต่อหาโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษา แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนเลยที่จะรับตัว ไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน โดยมีเพียงคำตอบให้รักษาตัวดูอาการตัวเองไปก่อน ทางสายด่วนของรัฐก็ไม่รับสายบ้าง หรือตอบกลับมาว่ากุลทรัพย์ยังไม่มีผลตรวจเชื้อ จึงยังไม่สามารถส่งรถมารับได้ เพื่อนของอัพกล่าวต่อในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ว่า ความพร้อมของระบบสาธารณสุขที่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่บอกว่าพร้อม บอกว่ามีเตียงพอ มันพอจริงๆ หรือแค่คำโฆษณาเพื่อปกปิดปัญหาว่าพวกคุณจัดการได้ล้มเหลว กรณีของกุลทรัพย์ทำให้สังคมตั้งคำถามต่อการจัดการกับโรค covid สิบเก้า ที่อยู่กับสังคมไทยมานานกว่าหนึ่งปี เหตุใดกว่าหนึ่งปีแล้ว ถึงยังมีผู้ป่วยที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้เช่นนี้ เหตุใดกว่าหนึ่งปีแล้ว ระบบที่ควรจะรัดกุม ครอบคลุม กลับหละหลวมและกระจุกตัว รวมไปถึงเหตุใดมาถึงขณะนี้ การแจกจ่ายวัคซีนยังล่าช้า และไร้ซึ่งประสิทธิภาพ สถานการณ์ในตอนนี้เหมือนประเทศไทยได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งราวกับว่าเราไม่เคยได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเลย
ติดตามรายการ The MATTER RECAP ได้ ในทุกช่องทางของ The MATTER Podcast ครับ